สวัสดีนะคะ ตามหาโมแฮนะคะ ไม่รู้พ่อควรไปผูกไว้ตรงไหนนะคะ เดินตามหาน้องโมแฮนะคะ กอไผ่นะคะ เยอะมาก ด้านนู้นก็เป็นสระน้ำนะคะหนองน้ำใหญ่นะคะ พ่อควรบอกจะมาผูกน้องเล่นน้ำนะคะ แต่ไม่รู้ว่าเอาอยู่ไหนนะคะ เพราะว่ามันมีสระตั้งสามสระนะคะ แม่ควรก็เลยเดินตามหาน้องโมแฮนะคะ อันนี้ต้นนี้น้องก็กินนะคะเนี่ย ต้นเขียวๆชะอุ่มนี้น้องกินนะคะ น้องก็กินนะคะ เรายังไม่เจอน้องนะคะ แม่ควรจะพาเดินตามหาน้องโมแฮนะคะ โอ้เสียงหวานมาแล้วค่ะ น้องอยู่ฝั่งน้ำด้านโน้นนะคะ โน่นค่ะ โมแฮอยู่ด้านโน้นนะคะ วันนี้โมแฮมีหนองน้ำเล่นนะคะ แม่แม่ โน่นนะคะ โมแฮมีหนองน้ำเล่นนะคะ วันนี้โมแฮ มีหนองน้ำเล่นชุ่มฉ่ำหัวใจอีกแล้วนะคะแม่แม่ คูณนะคะ วันนี้พ่อควรต้องเหนื่อยแน่เลยนะคะ แต่ก็ยังดีนะคะที่มีหนองน้ำใหญ่นะคะ เราจะได้ เอาน้องลงไปอาบน้ำนะคะ ดูนะคะโมแฮ หญ้าเยอะมากนะคะแม่แม่ หญ้าเยอะมาก อากาศร้อนนะคะ ตอนกลางวันน้องจะไม่ค่อยกินนะคะ ส่วนมากน้องก็จะเล่นโคลนเล่นน้ำนะคะ ธรรมชาตินะคะ ตามธรรมชาติของสัตว์นะคะ ค่ะโมแฮ ดูนะคะคุณแม่ โมแฮ โมแฮจะกระโดดน้ำไหมเนาะจะกระโดดน้ำไหมเนาะวันนี้ ร่มรื่นนะคะ เย็นนะคะ เย็นสบายนะคะ บรรยากาศจะร่มรื่นแล้วก็เย็นสบายนะคะ โมแฮอยากลงน้ำแล้วนะคะ โมแฮก็อยากจะลงเล่นน้ำแล้วนะคะ ดูนะคะ โมแฮก็อยากลงเล่นน้ำบรรยากาศหนองน้ำนะคะ หญ้าเยอะมากเลยนะคะ มีแต่หนองน้ำนะคะสระน้ำหนองน้ำเยอะนะคะ ช่วงนี้เราจะผูกน้องใส่น้ำบ่อยนะคะ เพราะว่าบรรยากาศมันร้อนน้องจะได้เล่นนะคะ ได้เล่นไปเรื่อยๆ กินหญ้าไปนะคะ ร้อนก็จะได้ลงน้ำด้วยนะคะ หญ้าเยอะมากนะคะ ดูน้องกินหญ้านะคะ หญ้าเยอะมากเลย กินได้แบบสบายอารมณ์เลยนะคะ วันนี้ หญ้าต้นที่น้องกินก็เยอะนะคะ บรรยากาศก็ร่มรื่นนะคะร่มดีแต่น้องไม่เข้าร่มนะคะ หญ้าก็เยอะนะดึงหญ้ากินใหญ่เลยนะคะ บรรยากาศร่มรื่นนะคะ หนองน้ำก็มีให้น้องกินนะคะ อันนั้นก็ต้นที่น้องกินนะคะเขาเรียกต้นพยุงนะคะ ต้น ต้นยุงนะคะ ต้นนกยุงน้องก็กินเป็นนะคะ สระแถวนี้เยอะมากนะคะ ที่เป็น เป็นหมากแดงๆนั้นน้องก็กินนะคะ เนี่ยต้นนั้นนะคะ แต่สูงนะคะพ่อควรคงจะไม่กล้าขึ้นนะคะ ก็เลยไม่ได้ฟันให้น้องกินนะคะ โมแฮนะคะ อยู่คนละฝั่งกับแม่ควรนะคะโมแฮอยู่ฝั่งน้ำด้านโน้นแม่ควรอยู่ฝั่งน้ำด้านนี้นะคะ คนละฝั่งน้ำนะคะ แม่ควรก็ขอฝากนะคะ ช่องเล็กๆของน้องโมแฮนะคะ แม่ๆทุกท่านเมตตาช่องเล็กๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องโมแฮด้วยนะคะไลฟ์หน้าเราพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ